นะครับผมสวัสดีครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท กีตาร์เบสิก ดอท เน็ต นะครับผม ก็ขณะนี้เวลาประมาณตีสองนะครับกว่าๆนะครับ อาจจะมีเสียงนะครับ อื่นๆแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับเป็นสิ่งที่นะครับเราควบคุมไม่ได้อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการเล่นเพลงอายนะครับเพลงอายของศิลปินท่านหนึ่งนะครับ นะครับปกติเขาจะเล่น E flat นะครับแต่ว่าในที่นี้ผมจะเล่นเป็น นะครับคอร์ด D นะครับ นะครับ ถ้าเราจะนะครับเล่นตาม original ก็ให้เราทำการนะครับขยับคอร์ดเข้ามานะครับ หนึ่งบาร์นะครับ นะครับ original ก็จะประมาณนี้ นะครับแต่ในที่นี้ผมจะเล่นคอร์ด D นะครับ นะครับ D นะครับก่อนอื่นนะครับแนะนำคอร์ดกันก่อนนะครับจับคอร์ด D ครับผมให้เราทำการรวบสายนะครับ นะครับบาร์ที่ห้านะครับลักษณะนี้นะครับจากนั้น เล่นตำแหน่งนะครับสายที่นะครับสี่กับสายที่สามนะครับบาร์ที่เจ็ดนะครับประมาณนี้ จับลักษณะไหนก็ได้ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด B นะครับผม B minor นะครับ นะครับลำดับต่อไปก็เป็นคอร์ด G ครับ นะครับจากนั้นเป็นนะครับ อี เก้า นะครับหรือว่า อี ไนน์ นั่นเองครับ นะครับให้เราให้เราทำการรวบนะครับ สายนะครับ เฟตหรือว่าบาร์ที่เจ็ดนะครับ แล้วก็เวลาเล่นก็ให้เล่นสองนะครับสอง สาม สี่ ห้าประมาณนี้ครับ ดีดให้โดนสอง สาม สี่ ห้า นะครับลักษณะนี้นะฮะ ต่อไปนะครับเป็น A sus โฟร์ นะครับผม นะครับลักษณะนี้ แล้วก็คอร์ด A นะครับ คอร์ด A หรือว่า A sus โฟร์ ตรงนี้นะครับสามารถเล่นที่จะนะครับตำแหน่งนะครับ ของบาร์ที่ห้าก็ได้ครับ จับเหมือนคอร์ด F แต่เลื่อนมาบาร์ที่ห้านะครับ ลักษณะนี้ก็ได้ครับ นะครับอันนี้เป็นลักษณะของการตีคอร์ดนะครับก็คือนะครับลงลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ลงลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ นะครับ ลงขึ้นลงลงนะครับ ลงลงขึ้นลงนะครับลงลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ลง นะครับจากนั้นต่อด้วย ขึ้นลงขึ้นนะครับ ลักษณะนี้ครับ ลงลงขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นนะครับลงลงขึ้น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 นะครับ ลงลงขึ้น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 ลักษณะนี้ครับ นะครับ จะมีการเว้นช่วงนิดหนึ่งนะครับ นะครับเว้นช่วงแล้วก็ขึ้นลงขึ้นนะครับ ลงลงขึ้นลงขึ้นลงเว้นช่วงนะครับขึ้นลงขึ้น นะครับลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ฝึกเปลี่ยนคอร์ดนะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นะครับ คอร์ด D เนี่ยเล่นนะครับ สองรอบนะครับ นะครับสองรอบนะครับ B minor ก็เล่นสองรอบเหมือนกัน นะครับต่อไปนะครับคอร์ด G นะครับเล่นรอบเดียวนะครับ นะครับจากนั้นก็ไปเป็นนะครับ อี เก้า นะครับ นะครับอันนี้ก็รอบเดียวเหมือนกันนะครับจากนั้นไป A sus โฟร์ นะครับ นะครับ จากนั้นก็ เล่น A นะครับจาก A sus โฟร์ ก็ A นะครับ A ก็เล่นจังหวะเดียวไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ให้เราทำการฝึกนะครับเล่นนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนเกิดความชำนาญนะฮะ นะครับ จับจังหวะให้ได้นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับผม นะครับเพลงนี้ก็จะใช้เทคนิคนะครับการหยุดเสียงด้วยมือซ้ายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ นะครับตัวอย่าง นะครับลักษณะนี้ครับ นะครับให้เราฝึกลักษณะนี้ก็คือนะครับมันจะมีนะครับมือขวาเนี่ยนะครับเล่นนะครับเหมือนเดิมแต่ว่า นะครับจะมีการหยุดเสียงด้วยมือซ้ายก็คือให้เราจากท่าคอร์ดก็ปล่อยนะครับ วางเบาๆนะครับ เวลาเราดีดนะครับตอนเราที่เราทาบคอร์ดวางคอร์ดลงไปเนี่ย มันจะนะครับเป็นจังหวะหยุดเสียง เสียงจะหยุดนะครับแต่ถ้าเรากดลงไป นะครับจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ลงลงขึ้นนะครับตอนขึ้นนี่คือเราหยุดเสียงนะครับลงลง ลงลง นะครับ ขึ้นนี่เราหยุดเสียงนะครับ นะครับให้เราฝึกลักษณะนี้นะครับ นะครับ ฝึกนะครับจนเกิดความชำนาญนะครับผม ลงลงขึ้นลงลงขึ้นนะครับลงลงหยุด ลงลงหยุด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 ประมาณนี้ครับ นะครับ จากนั้น นะครับเราก็เอานะครับ สองลักษณะการเล่นเมื่อกี้นะครับมาผสมกันนะครับ นะครับ อาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับก็คือ นะครับมือใหม่ๆนะครับผู้ที่ฝึกเล่นใหม่ๆอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ก็ค่อยๆฝึกไปนะครับ นะครับ คือกว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้ได้นะครับก็คือต้องฝึกสองขั้นตอนเมื่อกี้นะครับจนเกิดความชำนาญแล้วก็นะครับมาผสมกันก่อนนะครับถึงจะได้ประมาณนี้นะครับ มือขวานะครับมือขวานะครับเล่นนะครับจังหวะคงที่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะใช้จังหวะหยุดเสียงเข้ามาช่วย ตอนแรกก็อาจจะนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดนะครับ นะครับใน ทุกๆจังหวะนะครับ อาจจะหยุดฝึกหยุดบ้างบางจังหวะนะครับแล้วก็ค่อยๆแทรกเข้าไปนะครับ สังเกตว่า มือขวานะครับ เล่นตำแหน่ง นะครับลักษณะการเล่นนะครับเหมือนเดิม นะครับแต่ว่ามือซ้ายเนี่ยจะมีการหยุดจังหวะนะครับเข้ามาช่วยนะครับ นะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะใส่เมโลดี้ นะครับเริ่มนะครับทำการเล่นนะครับ สายที่ห้านะครับ นะครับเฟรตที่เจ็ด นะครับ จากนั้นทำการสไลด์นะครับ ไปบาร์ที่เก้านะครับสายห้านะ เจ็ดไปเก้า นะครับจากนั้นลงมาเล่นนะครับสายที่สี่นะครับบาร์ที่เจ็ด จากนั้นทำ pull off นะครับสายที่ห้านะครับจาก นะครับเฟสที่เก้านะครับมาเฟสที่เจ็ด นะครับลักษณะจากนั้นไปเล่นนะครับ เฟสที่ห้านะครับสายห้า เมโลดี้ตัวเดิมนะครับ นะครับแทรกเข้าไปนะครับ หนึ่งสองสาม
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เรา
นะครับ ก็ลองไปนะครับ หนึ่งสองสาม
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพลางตาประกายสวยงาม
นะครับประมาณนี้นะครับ เพลงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ทักษะในการเล่นนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับหลายๆอย่างนะครับผสมกันงั้น นะครับฝึกนะครับตามขั้นตอนที่ผมแนะนำนะครับค่อยๆฝึกไปนะครับ ฝึกโดยเริ่มจากนะครับจังหวะก่อนนะครับจับจังหวะให้ได้ก่อน นะครับแรกๆเราไม่ต้องนะครับซีเรียสกับการนะครับจังหวะของการหยุดเสียงด้วยมือซ้าย นะครับซีเรียสไปที่นะครับ จังหวะที่ใช้เล่น นะครับ เล่นลักษณะนี้ก่อนนะครับการหยุดเสียงก็ค่อยๆนะครับค่อยๆแทรกเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับ นะครับส่วนท่อนฮุกก็ นะครับ เป็นลักษณะของนะครับจังหวะนะครับ เขาเรียกว่าจังหวะเล่นต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาแนะนำอีกทีนะครับ นะครับวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับไปฝึกกันก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ ที่ติดตามกันนะครับผม ค่อยๆฝึกนะครับขยันฝึกเดี๋ยวก็ได้เองนะครับขอบคุณครับ